นั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ลาวพัฒนากันลูกค้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ นะคะ วันนี้เรายังไม่ได้จุดธูปเลยเดี๋ยวหนึ่งจุดธูปลาวให้ เอาไหมคะธูปลาว รอบที่แล้วจุดหน่อย มา08เดี๋ยวจุดลาวให้นะคะงวดวันนี้ สวัสดี 8,800 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครไม่มีที่ซื้อที่แทงฝากเล่นกับเว็บพารวยลูกค้าขาหนึ่งบอกเลยว่าเล่นโคตรง่ายเลยเข้าไปแล้วลูกค้าใครแทงกับเว็บพารวยรับรองว่าปังแน่นอนค่ะ เพราะว่า เราปังกันตลอดกับเว็บพารวยนะคะรัฐบาลไทยแล้วก็ปังกับพารวยนะคะเพราะเป็นเว็บเดียวที่หนึ่งแทงหนึ่งไม่เคยโปรโมทเว็บอื่นค่ะหนึ่งไม่เคยเล่นเว็บอื่นหนึ่งเล่นแค่เว็บพารวยสีแดงเท่านั้น เว็บอื่นหนึ่งไม่เล่นค่ะ ไม่เล่นเล่นเว็บเดียว สวัสดี 9,200 คนดูค่ะลูกค้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครอยากลองสมัครลองเล่นกับเว็บพารวยลูกค้าจิ้มเข้าไปที่ปักหมุดได้เลย นะคะจิ้มเข้าไปที่ปักหมุดได้เลยนะคะ เว็บพารวยคือเล่นโคตรง่ายเลยค่ะง่ายแบบง่ายมาก ง่ายมากสมัครง่ายไม่ต้องโหลดแอปค่ะลูกค้าไม่หนักเครื่องอยู่ใน LINE อยู่ในแอปพลิเคชัน LINE เลยค่ะฝากถอนโอนทาง LINE นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะอุ้ยยินดีด้วยนะคะพี่สาว คือแบบฝากง่ายถอนง่ายแบบง่ายค่ะ บอกเลยง่ายมาก นะคะ ใครที่เล่นกับเว็บพารวยวันนี้ขอให้ลาวแตก3ตัวตรงๆ ใครเล่นกับเว็บพารวยวันนี้ขอให้ลาวแตก3ตัวตรงๆเลยค่ะ เว็บพารวยพารวยจริงๆจริงๆหนึ่งบอกแล้วเว็บพารวยพารวยจริงๆเพราะว่าหนึ่งถูกโฉลกกับเว็บนี้มากแม่นิเคบ่ายปังมากค่ะวิ่งรูด25คือนิเคอีบ่ายเกือบแตก3ตัวให้258ออก925เข้าตัวเจาะบนล่างสายรูดเด้งบนล่าง แล้วรูด2ตัวเด้ง4เท่าเลยลูกค้าเอ้ย4เด้ง5เด้ง6เด้งเลยอะ โอ้ยแบบพูดไม่แบบนิเคอีบ่ายปังสุดๆ ลูกค้าขาใครไม่มีที่ซื้อที่แทงนะคะ หนึ่งฝากแทงกับเว็บพารวยบอกเลยโคตรปังลูกค้าเข้าไปแล้วสมัครไม่เป็นจิ้มไปเลยค่ะลิงก์ที่ปักหมุดนะคะมีแอดมินคอยสอน มีทีมแอดมีแอดมินคอยสอนอยู่นะคะมีแอดมินคอยสอนอยู่ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงพารวยสมชื่อจริงๆนะเว็บพารวยคือพาเรารวยสมชื่อจริงๆ ต้องยอมต้องยกให้ต้องยอมเลยและต้องยกให้เลยนะคะต้องยอมและต้องยกให้เลย เว็บพารวย ค่ะ4,000 12,400 คนดูใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครไม่มีที่ซื้อที่แทงฝากเว็บพารวยไว้ด้วยลูกค้าค่ะเป็นเว็บเดียวที่หนึ่งเล่นหนึ่งการันตีเลยค่ะว่าเป็นเว็บเดียวที่หนึ่งเล่นคือเว็บพารวยเป็นเว็บเดียวที่หนึ่งเล่นคือเว็บพารวยนะคะลูกค้าขาใครแทงเว็บพารวยหนึ่งบอกเลยว่าพารวยและปังทุกคนนาแตก3ตัวเลยนะคะปู่ขา ปู่ขาวันนี้ลูกขอบารมีปู่ให้ลาวพัฒนาแตก3ตัวเลยนะคะเลขธูปนะคะที่จุดอยู่ตรงนี้จุดขอกับปู่นะคะปู่ขอให้ลาวพัฒนาแตก3ตัวเลขธูปปู่เลยขอปู่เมตตานะคะให้ลูกเพจมีเงินกินมีเงินใช้นะคะให้ลูกเพจมีเงินกินมีเงินใช้ให้ปู่เมตตาเขานะคะ 15,300 คนดูค่ะใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย 15,400 คนดูเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครไม่มีที่ซื้อที่แทงนะคะลูกค้าขาจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดฝากเว็บพารวยไว้ด้วยลูกค้าที่สมัครเว็บพารวยไม่เป็นใครอยู่ในกลุ่มจิ้มเข้าไปในกลุ่มได้หรือใครสมัครไม่เป็นลูกค้าจิ้มเข้าไปลิงก์ที่ปักหมุดเลยค่ะเว็บพารวยพาเรารวยพาเราปังเว็บพารวยพาเรารวยพาเราปังกันตลอดหนึ่งบอกเลยนะคะเราแทงกับเว็บพารวยเนี่ยเราปังกันตลอดนี่คือเรื่องจริงลูกค้าค่ะนี่คือเรื่องจริง เว็บพารวยเล่นโคตรง่ายลูกค้าเว็บพารวยเล่นโคตรง่ายง่ายมาก เว็บพารวยเล่นง่ายมากค่ะ ลูกค้า อ่ะ ใครสมัครเองได้กดเข้าไปเลยค่ะ ลิงก์ที่ปักหมุด ใครสมัครเองได้กดเข้าไปเลยค่ะลิงก์ที่ปักหมุด ใครที่แบบว่าสมัครเป็นทำเป็นกดเข้าไปลิงก์ที่ปักหมุดเองเลยค่ะ กดได้กดเลยกดได้กดเลย สมัครโคตรง่ายลูกค้าเอ่ยเว็บพารวยอะ สมัครง่ายมาก มีที่มันยังไม่ได้สมัครปะของเราอะอีกเครื่องนึง เอามา ลูกค้าขา 16,700 คนดูธูปจะหมดแล้วธูปจะหมดแล้ว ธูปจะหมดแล้ว ขออนุญาตถ่ายรูปไปก่อนค่ะ กลัวธูปแตก ลูกค้า 16,900 คนดูตัวสุดท้ายดูให้ชัดก่อนนะคะว่าเป็นเลขอะไรนะคะ ดูให้ชัดก่อนว่าเป็นเลขอะไรนะคะใครไม่เคยเล่นกับเว็บพารวยลูกค้าลองจิ้มลิงก์ที่จิ้มเว็บที่ปักหมุดไปเลยค่ะพารวยลองจิ้มเข้าไปสมัครได้เลยหนึ่งบอกเลยว่าพารวยปังจริงปังมาก และเราถูกโฉลกกับเว็บนี้กันมากนะคะปักเอาเว็บพารวยมาปักให้ลูกค้าเล่นเมื่อไหร่นะ ปังตลอดแล้วเว็บพารวยเป็นเว็บเดียวที่หนึ่งเล่นค่ะเป็นเว็บเดียวที่หนึ่งแทง เว็บพารวยเป็นเว็บเดียวที่หนึ่งเล่นและเป็นเว็บเดียวที่หนึ่งแทง ใครสมัครพารวยแล้วใครแทงแล้วขอให้รวยให้เฮงให้ปังค่ะ ขอให้รวยให้เฮงให้ปังค่ะใครสมัครแล้วใครแทงแล้วขอให้รวยให้เฮงให้ปังค่ะ ใครสมัครแล้วขอให้รวยให้เฮงให้ปังค่ะ เดี๋ยว มึงต้องเข้าเฟซมึง ลูกค้าค่ะใครสมัครเข้าไปที่เว็บพารวยแล้ว เอาเลยค่ะลูกค้า อ่ะลูกค้าขา รวยรวยเฮงเฮงปังปัง ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงเว็บพารวยที่หนึ่งปักหมุดอยู่เลยค่ะสีแดง สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ จะพาเรารวยเราเฮงเราปัง สีแดงแรงฤทธิ์ไปเลย